โอเค ปฏิเสธไม่ได้นะผมว่าร่างกายของเรานะผมต้องมีการเคลื่อนไหวให้ครบระนาบของการ เคลื่อนที่นะครับผมเพื่อที่จะก่อให้เกิดศักยภาพในกิจกรรมกีฬาของแต่ละบุคคลมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันกับกีฬาวิ่งร่างกายส่วนบนนะผมมีหน้าที่ในเรื่องของการรักษาสมดุลความทรงตัวรวมไปถึงการแกว่งแขนในการเคลื่อนที่แต่ละจังหวะวันนี้จะเป็นสามท่าง่ายๆเดี๋ยวไปดูกันครับ Sports Science By Coach Son นะครับคลิปนี้จะพามาดูนะครับผมรูปแบบการฝึกซ้อม กล้ามเนื้อส่วนบน upper body นะครับผมในนักกีฬาวิ่ง คุมให้อยู่ด้วยนะครับผมบ่อยครั้งที่เราจะเห็นเหล่าบรรดานักวิ่งนะผมมีความปวดเมื่อยล้ากำลังแขนหรือว่าแรงแขนส่งไม่มากพอนะครับผมก็ส่วนหนึ่งก็มาจากความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ upper body รวมไปถึงนะครับผมกล้ามเนื้อสะบัก upper body คือรวมทั้ง part ด้านหน้า part ด้านหลังแล้วก็ part ด้านข้างลำตัวอยู่แล้วนะครับผมก็ในท่าที่หนึ่งนะครับผมจะเริ่มจากการ kneeling นะครับผมนั่ง นะครับผมนั่งชันเข่าขึ้นมานะครับผมยกลำตัวตรง ยางยืดจับยางยืดอยู่ที่หน้าลำตัวนะครับ อ่า ไปอีกคนหนึ่งยกนะครับผมอีกคนหนึ่งกดค้างไว้โดยที่หลังไม่แอนเวลายกนี่อันนี้คือเทน้ำหนักมาแล้วนะให้ลำตัวตรงใช้นะครับผมกล้ามเนื้อสะบัก upward downward ลงไปขึ้นลง นะครับให้สะบักเคลื่อนไหวเป็นหลักนะครับผมงอข้อศอกเล็กน้อยน้ำหนักอยู่ที่ หัวไหล่สะบักทำหน้าที่ยกขึ้นลง ไปตัวไม่ชดเชยแรงตัวไม่ชดเชยแรงไปที่หลังไปต่อได้เลยครับไปต่อได้เลย นะครับผมสร้างเสริมในเรื่องของกลุ่มกล้ามเนื้อ shoulder หัวไหล่และก็กล้ามเนื้อสะบักในการ upward downward ขึ้นลงโอเค อ่ะ คุมไป ในท่าที่สองนะครับผมก็จะเป็นการดึงเข้าหาตัวเอง นะครับผมก็เริ่มต้นจากการนั่ง ยกตัวพร้อมกับดึงยางยืดเข้าหาตัวเองนะครับเหยียดแขนงอข้อศอกเล็กน้อยงอข้อศอกเล็กน้อยแขนไม่เหยียดสุดนะครับผมน้ำหนักจะได้ ตกอยู่ที่กลุ่มกล้ามเนื้อของเราโดยตรงจะไม่ไปตกที่ข้อต่อนะครับผมลำตัวยกตรงขึ้นมาขมิบก้น เกร็งหน้าท้องบล็อกหลังดึงเข้าหากันบีบสะบักนะครับผม ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อทำงานของเราคือเป็นกล้ามเนื้อ นี่นะครับผม middle trap หรือว่าหลังส่วนกลางของเราอ่าเดี๋ยวตากล้องมาดูตรงนี้ทำต่อไปทำต่อไป นี่เห็นไหมครับอ่าสะบักบีบกดลงปึ้งนี่คือหนึ่งในการทำงานของสะบักกดลงนี่ไงมาอยู่ตรงกลาง middle trap ของเรา ปึ้มลำตัวตรงลำตัวตรงลำตัวตรงหัวบ่าไม่ยกอ่า upper trapezius ไม่ยก ยี่สิบครั้งโอเค ในท่าที่สามนะผมจะเป็นในลักษณะของ anti rotation ก็คือการหยุดนิ่งตัวเองไม่ให้บิดหมุนตามแรงกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งเราจะเห็นจังหวะที่นักวิ่งมีการวิ่งบางคนจะวิ่งสายอย่างนี้อ่าใช่ไหมครับคือจะวิ่งบิดตัวโดยที่ไม่รู้ตัวเองหรือบางคนจะวิ่ง หลังโก่งอย่างนี้นะครับผมในท่านี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการบิดสายลำตัวด้วยกับแรงที่มากระทำจากอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มต้นด้วยการแคลลิ่งเก้าสิบ เก้าสิบนะครับผม ข้อเท้าหัวเข่าสะโพกนะครับผมไปในทิศทางตรงอ่าเกร็งหมดเลยนะก้นเกร็ง เท้าเกร็งน่องเกร็ง นะครับผมข้อเท้าบล็อกนิ่งไว้ ลำตัวนิ่งเหยียดแขนตรงบิดแค่ช่วงที่เราไปได้ไม่ต้องบิด แล้วเสียการทรงตัว โอเคไหม บิดแค่ช่วงที่เราไปได้คือแค่นี้พอ แต่ผมไม่ต้องไปเอี้ยวตัว นะครับผมเอามุมที่เราสามารถเคลื่อนไหวได้ ยี่สิบครั้งนะครับ สาม สองไป อ่าหนึ่ง สองจังหวะที่อีกคนหนึ่งบิดหมุนอีกคนหนึ่งต้องแอนตี้ หยุดนิ่งไว้ หยุดบล็อกตัวเองให้นิ่งไว้นะครับผม ไป upper ไม่ยกกดกดกด กดสะบักลง กดสะบักลงหัวบ่าไม่ยกนี่คือ upper trapezius ของเรา อ่ะ น้องมุดฝั่งขวาสูงกว่าได้ไงอ่าใช่เห็นไหม เราจะได้รู้ว่าตัวเองเสียสมดุลของร่างกายหรือเปล่า เวลาทำทีละข้างหรือว่าออกกำลังกายทีละฝั่งเราจะได้รู้แรงของตัวเองมากขึ้นว่ากล้ามเนื้อหรือว่าฝั่งนั้นที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยมีประสิทธิภาพในการออกแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับผม นะครับ สิ่งที่นักวิ่งต้องพยายามควบคุมตัวเองให้ได้คือลำดับ ระดับนะครับผมระดับของหัวบ่า นะผมและระดับของหัวไหล่ต้องอยู่ในแนวเดียวกันไม่ใช่ว่าพอเล่นฝั่งซ้ายแล้วฝั่งซ้ายจะสูงขึ้นเพื่อจะต้องการออกแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นรักษาสมดุลร่างกายได้ ระดับของหัวไหล่ระดับของสะโพกนะครับผมมุมของหัวเข่ากับข้อเท้าเห็นไหมเท้าเราจิก เท้าเราจิกไปซ้ายแต่หัวเข่าเราบิดไปขวานี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รู้ความสามารถของนักกีฬาเองว่าเฮ้ยตกลงแล้วร่างกายของเราแข็งแรงเท่าเทียมกันหรือเปล่าในส่วนของซ้ายขวารวมไปถึงหน้าหลังนะครับผมอ่า คำว่าหน้าหลังในที่นี้คือฟังก์ชันในการบิดหมุนนะครับผมของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวได้มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน นะครับผมก็ลองนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมนะผมคิดเห็นอย่างไรได้ลองทำตามแล้วเป็นอย่างไรบ้างในทุกๆคลิป นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะครับ Sports Science By Coach Son แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ